เคยไหมครับเวลาที่เราเจอใครสักคนหนึ่งเรารู้สึกเฮ้ยถูกชะตาจังเลยทำไมรู้สึกชอบคนนี้จังเลยหรือในทางตรงกันข้ามครับเพิ่งเจอกันครั้งแรกแต่เรารู้สึก ไม่ชอบคนนี้เลยไม่อยากยุ่งไม่อยากคุยด้วยนะครับเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับทั้งหมดทั้งมวลนั่นคือเรื่อง first impression นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Best You in Selling Episode เจ็ด คลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องของความประทับใจครั้งแรกนะครับเขาว่ากันว่า ในงานวิจัยนะครับเขาบอกเรามีเวลาเพียง สี่ วินาทีเท่านั้นนะครับในการสร้างความประทับใจนะครับ ในการสร้างความประทับใจครั้งแรกให้เกิดขึ้นเวลาที่เราเจอหน้าใครสักคนหนึ่งเป็นครั้งแรกนะครับใน เวลา สี่ วินาทีแรกเราจะตัดสินหรือเราจะมีความคิดเกี่ยวกับคนคนนั้นเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับ สิบเอ็ด เรื่องด้วยกัน เช่นเราเจอหน้าคนคนหนึ่งที่อาจจะ หัวยุ่งรอยสักเต็มตัวเลยเราอาจจะคิดรู้สึกเออคนนี้สงสัยจะตื่นวันนี้เขาคงตื่นสายเขาเลยไม่มีเวลาทำผมเขาน่าจะบ้านอยู่ไกลจากที่ทำงานอ๋อสงสัยทะเลาะกับแฟนสงสัยจะไม่ค่อยรักษาความสะอาดอุ๊ยมีรอยสักเต็มตัวน่าจะเป็นเด็กเฟี้ยวๆแน่เลยชอบกินเหล้าแน่ๆเลยชอบเที่ยวกลางคืนแน่ๆเลยเราคิดไปเองนะครับ ถูกผิดไม่รู้แต่เราจะมีความคิดเหล่านั้นนะโดยเฉลี่ย สิบเอ็ด เรื่องกับคนคนนี้ที่เพิ่งเจอหน้านะครับ ที่น่าประหลาดใจก็คือโดยส่วนใหญ่แล้ว first impression เนี่ยเอาจริงๆนะ มักจะผิดด้วยซ้ำไปนะครับเพราะมันคือเราเดาเองอ่ะมันจะถูกได้ยังไงนะครับแต่เราก็จะมีความรู้สึกแบบนี้มีความคิดแบบนี้เสมอกับคนที่เราเจอครั้งแรกไม่ว่าใครก็ตามนะครับ เราในฐานะพนักงานขายเราต้อง พยายามที่จะสร้าง first impression แบบนี้ให้กับลูกค้าลูกค้าก็จะเจอเราเขาก็จะ judge เราในเวลาสี่วินาทีนี้แหละครับ โดยเฉลี่ยเขาก็จะ judge เราสิบเอ็ดเรื่องนั่นแหละ เราก็ต้องพยายามทำให้สิบเอ็ดเรื่องนั้นนะเป็นไปในไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามต้องเป็นไปในทางบวกนะครับวิธีการหนึ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำวันนี้ในการ พยายามสร้าง first impression ให้เป็นไปในทางบวกนะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเทคนิค นะครับ สิบ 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 นะ อันนี้ง่ายครับ สิบแรก คือ สิบเมตรอ่าสิบแรกคือสิบเมตรนะครับระยะไกล ระยะไกลหมายถึงว่าเราที่เรากำลังเดินเข้าไปหาลูกค้าเรากำลังจะเจอจะถึงตัวลูกค้าแล้วนะครับสิ่งที่ต้องระระมัดระวังตอนระยะสิบเมตรก็คือแน่นอนเสื้อผ้าหน้าผมอันนี้ต้องมาจากบ้านแล้วแหละถูกไหมยูนิฟอร์มแต่งตัวเรียบร้อยหรือยังเนาะยัดเสื้อเข้ากางเกงหรือยังรองเท้าทุกอย่างนะครับ สบตาลูกค้ายิ้มหรือบางในบางเคสบางครั้งบางเคสนะครับเราอาจจะสามารถยกมือไหว้ในระยะไกลได้อันนี้แล้วแต่เนาะแต่ ในระยะสิบเมตรก็คือความเป็นมิตรความยิ้มเดินเข้าไปมั่นใจเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมหรือยังอันนี้ง่ายนะครับ พอเข้าไป เทรนที่สองนะครับระยะใกล้เข้ามานิดนึงนะครับอาจจะเป็นระยะ สิบนิ้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิบนิ้วเป๊ะๆนะครับอันนี้เป็นแค่กิมมิคเพื่อจะบอกว่าเป็นระยะประชิดนะครับ ระยะประชิดสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับ มีสามอย่าง หนึ่งก็คือในเรื่องของ body language ของเรานะครับ ลำตัวต้องหันเข้าหาลูกค้า สองนะครับคือปลายเท้าต้องหันเข้าหาลูกค้าทั้งหมดนี้ครับมันจะเป็นตัวบอกลูกค้าว่าเรากำลังสนใจลูกค้าจริงๆ นะครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเวลาที่เราคุยกับลูกค้าแบบนี้นะครับแต่เราไม่หันลำตัวเข้าหาลูกค้าเราคุยแบบนี้ สักพักหนึ่งลูกค้าก็จะรู้สึกว่า ทำไมเซลล์คนนี้ไม่สนใจฉันเลยล่ะ เกิดอะไรขึ้น แล้วเชื่อเถอะครับว่าลูกค้าเนี่ยถึงแม้จะไม่รู้สึกตัว นะครับไม่รู้ตัวแต่เขารู้สึกแน่ๆเหมือนที่เราเคยเจอแหละกับคนบางคนที่ทำไมคุยด้วยแล้วรู้สึกเหมือนเขาไม่ใส่ใจเราเลยนะครับ เพราะว่า ลำตัวกับปลายเท้านะครับ อย่างที่สามที่ต้องระมัดระวังในระยะสิบนิ้วครับระยะประชิด ด้วยความที่เราเป็นเซลล์เนาะจริงๆเป็นอาชีพที่อาภัพพอสมควรนะครับเวลาเป็นเซลล์พูดอะไรไปใครก็ระมัดระวังใครก็ระแวงนะครับ ทุกคนก็จะคิดว่าเอ๊ะคนเป็นเซลล์จะหลอกเราหรือเปล่าจะโกหกเราหรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่จะช่วยช่วยให้ลูกค้ารู้สึกว่าเรา ไว้ใจได้ไม่มีอะไรปิดบังเขาก็คือการใช้ฝ่ามือครับ อันนี้ย้อนไปถึง สมัยยุคหินนู้นเลยนะถ้าสมัยยุคหินเวลาเราคนมนุษย์มนุษย์ถ้ำสองคนเจอกันเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ อันตรายไหมใครจะทำร้ายใครใครจะกินใครโดยที่เขาจะตัดสินจากอาวุธในมือ เขาก็จะดูว่ามีอาวุธไหมอ๋อไม่มีเพื่อนกันไว้ใจได้แต่ถ้ามีเขาก็ต้องระมัดระวัง ตอนนี้ไม่มีใครฆ่าฆ่ากันแบบนั้นแล้วนะครับแต่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่อยู่ที่ในสมองของเราเนี่ยมันก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นมันห้ามไม่ได้ที่เราจะรู้สึก ระมัดระวังระแวงกับคนที่ไม่ให้เราเห็นฝ่ามือคนที่เจอหน้ากันเอามือไพล่หลังเอามือล้วงกระเป๋าเอามือเก็บไว้อย่างนี้เราก็จะรู้สึกเอ๊ะเขามีอะไรบางอย่าง นะครับ แต่ถ้าเราเอามือมาแสดงให้เขาเห็น ช่วยไม่ได้นะแต่เขาจะรู้สึกว่าเออคนนี้ดูโอเคจังเลยดูเป็นมิตรจังเลยนะครับ พิสูจน์ได้แบบนี้ครับ ถ้าผมลองให้สัญญาณในการทำอะไรบางอย่างเช่นการย้ายที่ด้วยสามวิธีนี้ คุณ ดูสัญญาณนี้ต่อให้อยู่ทางบ้านลองคิดดูว่าถ้าเกิดอยู่ตรงหน้ากับผมแล้วผมให้สัญญาณแบบนี้คุณรู้สึกยังไงนะครับท่าแรกครับ ใช้นิ้วกำมือใช้นิ้วเลยนะซึ่งหลายคนบอกโอ๊ยไม่ได้หยาบคายมากเพราะอะไรครับเพราะว่าท่านี้เนี่ย ทำยังไงก็ไม่เห็นฝ่ามือผมกำไว้หมดเลยจะเกิดแรงต้านในหัวเราทันทีเอ้ยคุณเป็นใครทำไมต้องมาสั่งทำไมต้องมาบังคับ ไว้ใจได้หรือเปล่าไม่เอาดีกว่าจะเกิดแรงต้านโอกาสที่จะทำตามก็จะน้อยลงนะครับท่าที่สอง ดีขึ้นนิดนึงแรงต้านน้อยลงนิดนึงแต่จะมีความสับสนเข้ามาแทนว่าเอ๊ะเขาต้องการอะไรอ่ะ ทำไมเขาต้องให้สัญญาณแบบนี้ โอกาสที่จะทำตามก็มีนะ นะครับแต่ก็ยังไม่มากแรงต้านก็ยังมีอยู่แต่น้อยกว่าท่าแรกเพราะว่าท่านี้เนี่ย ผมไม่ได้ปิดบัง แต่ก็ไม่ได้เปิดเผย ถ้าอยากเห็นใต้ฝ่ามือผมได้ก้มลงมาดูเองสิครับ ถ้าเทียบกับท่าที่สามที่ในหลายๆธุรกิจการบริการเขาสอนกันอยู่นั่นคือการ หลายๆคนเห็นท่านี้พูดคำเดียวคำเดียวกันเลยครับบอกเป็นการเชื้อเชิญ ทำให้เรารู้สึกไม่กดดันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนที่ให้สัญญาณเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเนาะ เอาทำตามเขาไปก็ได้ถ้าอย่างนั้น นี่คือ พลังคืออิทธิพลของแค่การโชว์ฝ่ามือให้ให้ให้คู่สนทนาเห็นตอนที่เราคุยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนเป็นเซลล์ครับเจอหน้าลูกค้าครั้งแรก สวัสดีครับและใช้มือประกอบการพูดคุยเสมอนะครับยินดีต้อนรับครับวันนี้ท่านมายังไงครับเดินทางสะดวกไหมครับเชิญนั่งก่อนครับพยายามใช้ฝ่ามือให้ลูกค้าเห็นอุ้งมือเราเสมอนะครับ เทคนิคที่สามครับ สิบสุดท้ายครับ คือ สิบคำหรือบางตำราอาจจะบอกว่าสิบวินาทีแรกนะครับ ได้หมดอันในที่นี้หมายถึงว่า เวลาที่เราจะเปิดปากคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ แน่นอนเป็นเรื่องของการแนะนำตัวนะครับวันนี้ผมมีโครงสร้างการแนะนำตัวมาฝากว่าแนะนำตัวยังไงให้ เป็นที่น่าจดจำแนะนำตัวยังไงให้มันโดดเด่นกว่าเซลล์อีกเป็นหมื่นเป็นแสนคนด้านนอกนะครับง่ายๆครับในบทแนะนำตัวของคุณต้องมีสามอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ ชื่อ นะครับอย่างที่สอง หน้าที่หรือว่าตำแหน่ง นะครับว่าคุณคือใครทำหน้าที่อะไรนะครับอันนี้คือเป็นแพทเทิร์นปกติของเซลล์ทุกคนเลยนะครับ แต่ถ้าคุณเพิ่มอย่างที่สามเข้าไปจะทำให้คุณโดดเด่นและทำให้ลูกค้ามีโอกาสที่จะจำคุณได้มากขึ้นนะครับก็คือ ประโยชน์ นะครับ คำว่าประโยชน์ในที่นี้หมายถึงประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้จากการที่คุยกับคุณ นะครับหลายๆคนคงเคยไปเดินห้างเนาะแล้วก็จะมีพนักงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเดินเข้ามาหาแล้วก็บอกสวัสดีครับ ถ้าบางคนดีหน่อยก็จะบอกชื่อตัวเองเนาะสวัสดีครับผมป๋องนะครับเป็นเซลล์ของ Electrolux ครับผมมีอะไรสอบถามได้นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ แต่ลองคิดดูว่าถ้าคุณป๋องเดินเข้ามาบอกสวัสดีครับผมป๋องนะครับเป็นเซลล์ของ Electrolux นะครับ วันนี้หน้าที่ของผมคือไม่ว่าพี่จะหาอะไรก็ตามเดี๋ยวผมจะแนะนำรุ่นที่ เหมาะสมกับพี่ที่สุดแล้วก็คุ้มค่ากับเงินของพี่มากที่สุดแน่นอนครับยังไงมีอะไรสอบถามได้นะครับ เท่านั้นแหละครับเราได้ยินปุ๊บโอ้ คุณป๋องหน้าที่ของคุณคือให้หาสินค้าให้เหมาะกับความต้องการและคุ้มค่าเงินด้วยเหรอเฮ้ยโอเคอ่ะถ้าผมมีคำถามผมอยากจะถามคุณป๋องทันที นะครับ ไม่ใช่แค่การขายนะครับแพทเทิร์นในการแนะนำตัวแบบนี้ใช้ได้กับทุกๆสถานการณ์ลองคิดดูถ้าสมมติเราเป็นพนักงานขายเข้าไปใหม่ในหัวหน้า ในทีมแล้วเจอหัวหน้าคนใหม่ของเรา เราจะบอกสวัสดีครับตีนะครับเป็นพนักงานขายคนใหม่ครับผม พี่หัวหน้าพี่ชื่ออะไรครับอ๋อพี่พี่เจอ่ะพี่เจเป็นหัวหน้าตีพี่เจครับหน้าที่ของตีวันนี้ไม่ใช่แค่เข้ามาขายของเพื่อเอาเงินนะครับแต่หน้าที่ของตีเนี่ยตีอยากจะทำให้ทีมเราประสบความสำเร็จอยากให้ทีมเรา hit target ของบริษัทด้วยครับพี่ ยินดีช่วยนะครับ แนะนำตัวแบบนี้ปุ๊บโอ้โหหัวหน้าใหม่ปุ๊บตีสุดยอด อย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ว่าคุณทำหน้าที่อะไรคุณแนะนำตัวกับใคร pattern นี้จะทำให้คุณเป็นที่จดจำแล้วก็สิ่งที่เราต้องการให้เกิดถ้าในกระบวนการขายนะครับ เราต้องการให้ลูกค้ารู้สึกเฮ้ย อยากคุยกับเซลล์คนนี้จัง เอ๊ะอยากคุยกับเซลล์คนนี้จัง นี่คือความรู้สึกที่เราอยากให้เกิดและลูกค้าจะเกิดความรู้สึกแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อเราบอกประโยชน์นะครับ นี่คือ first impression เทคนิคง่ายๆครับ สิบเมตรเสื้อผ้าหน้าผมรอยยิ้มท่าทางความมั่นใจสิบนิ้วดูลำตัวปลายเท้าแล้วก็ฝ่ามือนะครับสิบคำแรกหรือสิบวิแรกจะแนะนำตัวต้องมีชื่อมีตำแหน่งหรือหน้าที่คุณทำอะไรและ ลูกค้าคุยกับคุณแล้วได้ประโยชน์อะไรนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆของการขายนะครับ ติดตามเทคนิคอื่นๆได้ในคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ